โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม Sugarkiminoto นะครับกับประเทศ School X Newworld เหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเราก็กลับมากับคอนเทนต์ทดสอบสังคมเหมือนเดิมนะทุกคน แต่วันเนี้ยมันจะยิ่งใหญ่กว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าวันเนี้ย ผมจะมาเป็น choice ให้ทุกคนเขาแบบสุ่มกันนะถามว่าสุ่มยังไงนะครับอย่างแรกนะผมจะมีตัวเลขให้เลือกสามเลขนะครับหนึ่ง สอง สามนะถ้าเกิดเลือกเบอร์หนึ่งนะครับเอาไปเลย เอาไปเลยนะสักแสนหนึ่งนะครับ เบอร์สองเอาไปสามแสนครับเบอร์สามเนี่ยคือรางวัลแจ็คพอตนะครับถ้าได้ปุ๊บปิดคลิปเลย <laughs> อยากอยากถ้าได้ปุ๊บต้องตัดออกเลยนะครับเพราะว่ามันคือรถแท็กนั่นเองนะครับแท็กในร้านนี่แหละสองล้านสามนะครับ ซึ่งผมจะให้เขาซื้อแท็กเลยนะทุกคน วันนี้มันก็เป็นรางวัลใหญ่มากนะครับซึ่งก็ง่ายๆนะเดี๋ยวผมจอดรถให้ดูปึ๊บ เดี๋ยว เม็ดละเท่าไหร่อันนี้เอาไปก่อนแล้วนะครับออกไปแล้วนะ ปึ๊บนี่นะมีอยู่สองล้านหกนะครับในตัวมีอยู่อีกสามแสนนะก็คือสองล้านเก้ามีประมาณอ่ะประมาณเกือบ สาม เอ็ม ก็คือตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรา จะมาทำคอนเทนต์วันนี้คือเงินเกือบหมดนะครับไม่เป็นไรนะเพื่อคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
เดี๋ยวอย่างแรกเราต้องปลอมตัวก่อนทุกคนปลอมตัวผมจะปลอมตัวแบบเป็นขอทานอ่ะเออ เดี๋ยวเราไปปลอมตัวเป็นขอทานกันนะทุกคนนะ อย่างแรกเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนทรงผมก่อน ปึ๊บ เปลี่ยนทรงผมกัน
Five minutes later.
เกง นี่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  รองเท้ารองเท้าแตะ มันมีอีหนีบช้างดาวไหมอ่ะมันต้องเป็นอีหนีบช้างดาวอ่ะอย่างงี้มันก็แบบมันเธอเป็นลูกคุณหนูอ่ะเออ เอ้ยนี่อีหนีบช้างดาว นี่โอ้โหเท้าสองสีกูผ่านก่อน นี่นี่เออ นี่แหละ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นขอทานแล้วโอ้โหเสื้อไว้ป่ะไปเก็บมาไปเก็บมาเดี๋ยวผมจะต้องไปหาที่แอบครับนะครับ ในนี้ล้าน มันเข้าน้ำได้ป่ะไม่ได้นี่ซ่องนี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนท่าเป็นดังก่อนนะทุกคนดังดัง รังนี่ถือถือบล็อกถือบล็อกทุกคนไปขอขอทานนะ บล็อกบล็อกอันไหนวะบล็อก บ็อกซ์ นี่นี่นี่ ดังด้วยดังท่าเมา มันไม่เห็นดังเลยวะ หรืออันนี้มันดังแล้ว เดินแบบดังเออเดินบิดตูดด้วย นี่เราลองใจผู้หญิงกันโอ้โห กูเลี้ยวก่อนพี่เจียคนรู้จักเดี๋ยวเขาหาว่ากูบ้า พี่พี่ครับพี่ครับพี่ครับมีใครได้ยินไหมครับ
ไม่หาพ่อหนุ่ม
ผมผมอยากช่วยให้พี่ช่วยเหลือหน่อยครับพี่
ช่วยเหลืออะไรคะพ่อหนุ่ม
ได้ไหม พอดีผมเพิ่ง เพิ่งออกมาจากข้างในครับไม่ไม่มีญาติพี่น้องเลยอ่ะไม่ไม่รู้จะไปไหนเลยครับพี่กูแกล้งเป็นคนคุกก่อนเลย แบบพี่พอมีเงินให้ผมไหมครับพี่สักนิดนึงนิดหน่อยก็ได้ แม่งยืนแต่งตัวอยู่กับกูเมื่อกี้ด้วยว่ะคนเนี้ย
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมาจากไหนอะจ๊ะ
เรือนจำครับเรือนจำเพิ่งออกมาครับพี่
ครับพ่อหนุ่มไปโดนอะไรมาถึงเข้าไปในเรือนจำจ๊ะ
อืมผมโดนข้อหานี่พี่ <coughs> ข้อหาพยายามช่วยแมวครับ คือวันนั้นนะครับมันมันนานมากแล้วสักยี่สิบปีที่แล้วครับพี่ ผมก็มาริมถนนนี่แหละครับเดินเก็บขยะไม่มีเงินก็เดินเก็บขยะมา แล้ว คราวเนี้ยผมก็เห็นลูกแมวมันวิ่งไปกลางถนนพี่กลางสี่แยกผมก็เลยวิ่งไปช่วยมันครับแล้วรถบรรทุกที่เขาขับมาเขาก็เลยหักหลบผมไปชนเสาไฟตำรวจก็จับผมเลยพี่ยี่สิบปี
Huh? Huh?
โดนทอดทิ้งครับเลยต้องมาเดินเก็บขยะครับพี่พอมีเงินช่วยเหลือผมบ้างไหมครับ
นี่เราก็กำลังหาเงินอยู่นะก็อยู่ตามเสาทั่วๆไปนี้น่ะ
กู อ๋อ
พ่อหนุ่มสนใจไหมจ๊ะ
เงิน ยังไงครับ ยังไงเนี่ย
อ่า เหมือนเป็นเพื่อนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมก็ไม่มีเงินเลยครับเงินผมหมดแล้ว เงินหมดทำเงินหมดโอ้ย ผมก็ต้องพยายามหาเงินนี่แหละครับผมไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้วครับ หิวข้าวมาก
อันนี้อันนี้ลอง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 อันนี้หรือยังคะวิธีหนึ่งอะ
แบบไหนครับ
ขายไตอะค่ะ
วงไหนดีวะ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ชาย
ครับผม
พี่มานี่แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ พอพี่ชายครับพอพอจะมีเงินช่วยเหลือผมบ้างไหมครับพี่ผม เพิ่งเพิ่งออกมาจากข้างในครับไม่มีที่ไปเลยครับพี่เงินก็ไม่มี
เพิ่งออกมาจากข้างในเหรอ
ใช่ครับพี่ผมโดนผมโดนนี่มาครับ <coughs> กูแกล้งไอกันเลย พอพอโอ้ยขอบคุณครับพี่ พี่ครับ เฮ้ยมึงมึงจะไม่เอาเงินนะเนี่ยตรงมึงเนี่ย พี่ครับพี่โอ้โหแม่งขับรถเบนซ์ เอ้ากูได้เงินจริงเฉยเลย <laughs> กู โถ่เอ้ยชีวิตไอ้นี่ไอ้นี่ดวงไม่มีไม่ได้เงินด้วยเนี่ยไอ้นี่ดวงจะไม่ได้เงินนะวิ่งตามแล้วไม่หยุดด้วยเว้ย กูอุตส่าห์แกล้งโอแกล้งไอ <laughs> เพราะความเนียนมันไม่เอาเลยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดิน
เอ้ย มีนี่ด้วยดูดิ
เอา
ลุงขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
เออครับครับว่าไงครับ
ขอขอถ่ายรูปหน่อยครับ
พี่พี่ชายพอจะช่วยช่วยผมได้ไหมครับผม
คนคนชื่อชื่อโทจิเสียงแหลมมากครับ
ผม ผมผมไม่มีไม่มีเงินเลยครับผมเพิ่งออกมาจากข้างในครับ
ไหนไหน
ข้างในแถวเป็นพ่อบ้านครับ
พ่อบ้านคลองเตยหรือเปล่า
ใช่เหรอลุง
ใช่ครับผม
ลุงเป็นพ่อบ้านเหรอ
ใช่ครับผมไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับผม
แดนอะไรอะลุงอยู่แดนอะไร
โอ้ยผมเป็นพ่อบ้านแดนสามครับ
ฮัลโหลครับพี่โทจิ
ว่าว่า
ไม่มีอะไร
ผมกำลังหาแบบหาคนช่วยเหลือเลยผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ
ไปตีไปตีที่ปูนงาน
เดี๋ยวค่อยไป
ไม่ได้
เนี่ยผมมีอยู่บาทหนึ่งเอาไหมลุง
โอ้ยบาท
ถึงว่าทำบุญ
โอ้ยได้ครับได้ผมขอบคุณครับ
อ่ะลุง
ขอบคุณครับผมครับ
อันนี้ไปแคะแท้ด้วยแท้ด้วย
โอ้ครับครับ
เก็บไปแท้ตอนกินอันนี้ไม่พอไม่พอผมมีนี่ให้อีก
อันไหนครับไหนไหน
นี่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 เดี๋ยวลุงหิว
นี่ นี่ กูอยากตบแม่งจริงๆ
กวนตีนขมับแม่ง
แม่เดี๋ยวผมเอาโอนให้ก็ได้ครับ
ได้ครับลุงมีพร้อมเพย์อยู่นี่เป็นไงกูมี iPhone สิบเอ็ด ใช้ด้วย
ครับเนี่ยครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
พ่อหนุ่มใจดีมากเลยพ่อหนุ่ม
ได้ครับ
พ่อหนุ่ม มาหามาหาลุงก่อน พ่อหนุ่มครับพ่อหนุ่ม
ครับ
พ่อหนุ่มเป็นคนดีมากเลยหนึ่งถึงสามพ่อหนุ่มเลือกอะไรครับ
อ๋อเลือก เลือกหนึ่งครับเป็นคนชอบหนึ่งเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แสนมึงเอาไปแสนห้า
ตอแหลมาก
เป็นคนชอบหนึ่งเดียวอะไรเงี้ย
ตอแหลมาก
ห้าเอ็ด แสนห้า นี่ครับคนรางวัลของคนดีครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ลุงไปขอทานต่อก่อนลุงไม่มีตังค์กินข้าว
ครับครับขอบคุณครับ
แม่ง
ได้เงินเฉย
แม่ง
ได้มาแสน
แม่งให้อาหารหมากูแถมให้กระดูกกูมาแทะเดี๋ยวกูเขกกะโหลกเราต้องเดินตามถนนนะแล้วเมื่อไหร่จะถึงละอุ้ย อุ้ยแถวนี้มันเถื่อน มันมีรถอะไรที่มันดูแบบคนคนขอทานแล้วขับบ้างวะ ถ้าขอทานมีรถแม่งเกินไปวะ ฮัลโหลครับฮัลโหล ผมผมขอยืมจักรยานไปขอทานหน่อยได้ไหมครับ ไม่ไม่ค่อยมีเงินซื้อรถครับพี่
มันได้เหรอมันมันจะได้เหรอ
มันเปลี่ยนที่นั่งไม่ได้ครับ
โห ร้อยสิบทรงเชง
ใช่
โหงั้นผมเดินก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
เดินเดินไปเดินไปใครใครจอดฐานไม่เอาเลยนะ เอา
นี่ครับ
เรียบร้อย
เออ
พี ซี เอ็กซ์
โอ้โอ้ อ๋อให้ให้ลุงขับมันจะดีเหรอ มันจะล่อเสาไฟเด้อ เอา เอา โอ้วาสนา
คนบาปอ่ะ
เกินไปแม่งแกล้งกูเนี่ยคือคนดูมันเป็นคอนเทนต์ที่โคตรลงทุนเลยนะเว้ยลงทุนต่ออารมณ์เนี่ยคือต้องเดินน่ะเออมันไม่มีรถขับอ่ะเดินเดินไปเดินอ้าวจะชนกูอีกแทนที่จะจอดถามเออลุงไปไหนเดี๋ยวผมขับมอไซค์ไปส่งคลิปนี้นี่หาคนดีจริงก็คือผมอ่ะไม่ได้เตรียมเลยนะเว้ยผมไม่รู้ว่าผมต้องเดินไปถึงไหนอ่ะ ไอ้เมื่อกี้ก็จะได้ขับ โอ้ชีวิตกู ไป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  โอ้ยเมื่อยแล้วลุงเมื่อยแล้วพาลุงไปส่งที่คนเยอะๆหน่อยได้ไหม เอา โถวาสนากู พาลุงเออจะไปไหมหรือว่าให้ลุงไปคนเดียวนี่
ไปคนเดียวเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากลุงยืมหน่อยนะ กูอยากเป็นขอทานให้กูขับ พี ซี เอ็กซ์ คนเขาจะเชื่อไหมเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
ต้องเดินเข้าไปนะเอา พี ซี เอ็กซ์ เข้าไปเดี๋ยวไอ้นี่อีก แอบไว้เอาแอบไว้ซ่องนี้ กูเจอพี่กูไปแล้วนะไม่ใช่หรอก ไม่ใช่จริงด้วย เอ้า ไม่ใช่องค์เมื่อกี้เหรอ ไอพวกผีพนันก็ไม่ลุกเลยเด้อ ฮัลโหลครับมีมีใครพอช่วยได้ไหมลุงไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
มามาลุงผมมีอาหารด้วย
ได้ครับ
ช่วยช่วยลุงหน่อยได้ไหม
อ่าลุงผมให้ไปแล้ว
โอ้โห ขอบคุณมากครับลุงได้อย่างนี้มาสี่ห่อแล้วหนุ่มเอ้ย กินไม่หมดเลย
แต่ประเทศนี้ไม่มีข้าวนะ ไม่มีข้าวกินนะ
โอ้ หนูใจดีมากเลยโอ้ยขอลุงขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยววันนี้ไปกินลุง
โอ้ยลุงไม่มีกระทะลูกลุงผัดไม่ได้
เอาอันนี้ไปกินหนูมีอยู่กระดาษ
ยี่กูชอบจริงๆเลยคนใจบุญเนี่ย
ไปละ
ขายสายไฟขายปูนครับ ราคาเป็นกันเองมากเลยครับ
คุณครับหนึ่งถึงสามคุณเลือกเลขอะไรครับ
สาม
ไม่ใช่พี่ครับ
อ้าว
เนี่ยคุณยูริเด็กอ้วนนะครับ
ใครชื่อยูริครับ
อ๋อโทษทีครับอ่านผิดครับ
โอ้ย
หนึ่งถึงสามเลือกอะไรครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ลุงเป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับ
โควิด
แต่ละองค์
เลขยี่สิบครับ
โอ้ไม่เกินครับหนึ่งถึงสามครับ
เลขสาม
โอ้โหแม่งได้แท็ก เออเออเออ หนูครับหนูปกติหนูขับรถรุ่นอะไรอยู่เนี่ยพาลุงไปส่งหน่อยได้ไหม
ส่งนะครับ
ส่งร้านรถครับ
ฮะ
ร้านร้านรถร้านรถ
ได้ครับ
อืมทำถ้าขับแบบรถไม่ดีกูก็ให้นะแต่กูดูทรงแล้วให้กูมาแสนหนึ่งเนี่ยดีชัวร์ ขอเฮ้ยอยากให้แท็ก ขอเฮ้ยอย่าเอาแท็กออกมาถ้าเกิดมันเป็นรถที่มันไม่ใช่รถไม่ดีอ่ะคือถ้าไม่ใช่วิดวิชั่นหรืออะไรเงี้ยกูจะไปวิดดอมแล้วถ้าเกิดไม่ไม่ใช่วิชั่นผมไม่อยากให้นะ โอ้เนี่ยเขาขับแท็กอ่ะ เฮ้ยลุงลืมไม่ต้องไปแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละอยู่นี่แหละ เนี่ยเขาขับแท็กอ่ะ หนูเลขอะไรนะ ผมให้ห้า
เลขหกเก้าครับ
โอเค กูกะว่าจะให้แบบให้เบิ่มเบิ่มอ่ะไม่ได้ให้เลย เอาไปสามแสนพอ ไม่เอาอ่ะห้าแสนปะ หกเก้าโอ้ยหกเก้า เข้าไหมลูก
เข้าแล้วครับ
โอ้ยเจริญเจริญนะช่วยคนแก่
ครับผม
อ่า ฮัลโหลไอ้หนุ่ม หนุ่มเอ้ย หนุ่ม
ว่าไงลุงว่า
หนุ่มพอไปส่งลุงหน้าปากซอยหน่อยได้ไหมลุงจะไปหาข้าวกิน
ผมไม่มีรถอะลุง
อ๋อแล้วแล้วพอมีค่าแท็กซี่ให้ลุงไหมอันนี้ให้เท่าไหร่ก็ให้นะ
ได้ค่าแท็กซี่
ครับลุงขอค่าแท็กซี่หน่อย ตามกำลังศรัทธาเลยหนุ่มเอ้ยลุงไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
ผมมีผมมีแค่เนี้ยลุง
โอ้ยขอบคุณมากตั้งพันหนึ่ง ลุงไปก่อนเด้อ
สวยลุง โอเคลุง
หนุ่มแล้วหนึ่งถึงสามเอ็งชอบเลขอะไรเนี่ย
เลขสิบ
กูฮันติเอ้ยไม่ใช่
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เอ้ยไอ้หนุ่มปกติเอ็งนี่ขับรถรุ่นอะไรเนี่ยหน้าตาดูมีฐานะนั่นเนี่ย
ไม่มีรถลุงปกติเดินเอา
เอาดี
ใช่ครับ
ไหนจริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โกหกลุง
งั้นตามลุงมานี่ กูให้แท็กเลยแล้วกันตังเดี๋ยวตังหมดก่อนเอาแท็กไปเลย คือผมกลัวตังค์มันหมดเว้ยแบบแจกไปเรื่อยอ่ะจนตังค์มันหมดอ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าก็แจกของดีเหมือนกันเอาขึ้นมาขึ้นมา หนุ่มเอ้ย พี่กูเจ็บคอแล้วเนี่ยเร็วๆเอ็งปกติเอ็งนี่ดูหน้าตาดีมีฐานะนะไม่น่าจะจน ราศีเอ็งจับมากหนุ่มเอ้ย
โอเคลุง ถือว่าลุงรู้นะอันนี้
Five minutes later.
ไม่ต้องห่วงไม่ใช่โควิดลุงตรวจแล้ว
โอเคลุง
เอ็งเข้าไปดูก่อน vision มันเท่าไหร่ลุงจะได้ให้เงินถูก
มันมันไม่มีไม่ใช่เหรอลุงร้านค้าไม่มีวิชั่นไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แท็กแท็กแท็กลุงพูดผิด กูพูด อืมเกือบแล้วมึงเกือบสวย โคตรโชคดีเลยนะเว้ยอยู่ดีๆแม่งได้ตังค์
สองสามสี่ห้าลุง
สองสามสี่ห้ามึงออกมาก่อนสิไม่ได้ยิน
สองล้านสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
มันโอนตังค์ไม่ได้ออกมาก่อน
อยู่นี่ครับลุง
สองสามสี่ห้าใช่ไหม
ใช่ครับลุง
เออกูได้เป็นขอ
เอ็ม นะครับ
อะ
เอ็ม
เออเออ กูได้เป็นขอทานจริง เดี๋ยวกูนับก่อนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่าไอ้หนุ่ม
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ็งเป็นคนดีให้เงินลุงตั้งพันหนึ่งค่าแท็กซี่ เอ็งก็สมควรจะมีรถขับนะ
โอเคครับลุงขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูกูไปเป็นขอทานจริงก่อนเจอกัน
โอเคครับ
ผมกลัวเขาไม่ซื้อรถอ่ะแต่เขาน่าจะซื้อแหละเขาคงไม่เหลี่ยมคน แบบเขาคงไม่เหลี่ยมหรอกถ้าเหลี่ยมมึงก็รวยแล้วอ่ะสองแสนสี่อ่ะ ไม่ไม่ต้องทำมาหากินอยู่ได้อีกนานอ่ะบอกเลย เฮ้ยสองล้านสี่ ไอคนที่ชื่อยูรินอ่ะผมอยากให้มากเลยนะตอบสามอ่ะแต่ว่าเขาแบบ เขามีรถแล้วอ่ะเออผมก็เลยแบบโอเค เอาเงินไปแทนละกันห้าแสนน่าจะโอเคอยู่จากสองล้านเหลือห้าแสนอ่ะมันก็ดูแบบไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่เนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง คนที่ดูอยู่คลิปนี้อยู่ก็ดวงดวงไม่ถึงนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดมีดวงอ่ะมันก็จะแบบอืมลักษณะอาจจะต้องตรงกัน เพราะว่าถ้าเขาไปซื้อ จี ที บี มันก็คงแบบ ใช่ว่าเขามีแท็กแล้วอ่ะเขาก็คงไม่อยากได้ จี ที บี หรอกเพราะถ้าอยากได้ จี ที บี เขาไม่ซื้อ G ไม่ไม่ซื้อแท็กหรอกเออ อืม ไอ แอล เอ็กซ์ ถ้ากูเจอนะโดนกูทิ่ม โอ้ อีโว เดี๋ยวแม่งมี อี โว มึงบอกไม่มีรถ
ไม่โกหกลุง ปกติเดินเอา
เฮ้ยไหนบอกไม่มีรถไง กูโดนเหลี่ยม ไอ้นมนม มึงตอบกูหน่อยก็ได้นะหนุ่มเอ้ย แม่งนั่งอีโวมึงดีกว่าแท็ก
ครับลุง
ไหนไหนมึงบอกไม่มีรถไง
เอาผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยลุง
Huh? Huh? Huh?
โอ้โห ยินดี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 หนุ่มเอ้ยไหนไหนก็ไหนไหนละแบ่งตังค์กูหน่อยก็ได้นะอันให้หนึ่งนิ้ว
โอเคลุง
ให้เลยหนึ่งนิ้วไม่ถือว่าเขาโชคดีนะทุกคน ไม่มันก็ถือว่าเขาโชคดีอะทำอะไรไม่ได้นะ คนในประเทศส่วนใหญ่มันก็คงมีแท็กกันด้วย
ใส่เสร็จแล้วก็
ฮัลโหลหนูจีจี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปส่งไปส่งลุงหน่อยได้ไหมที่สีเขียวอ่ะลุงไม่มีรถ
สีเขียวเลยเหรอ
ใช่
มันไกลปะวะ
ไม่ไกลไม่ไกลใกล้ๆนี่เอง ลุงไม่มีรถนะลุงเป็นขอทาน
ลุงหนูจะบอกว่าหนูปิงอ่ะ
เอาปิงเหรอ
ใช่
หายหรือยัง
หนูจะให้หนูไปส่งเหรอ
ใช่ไปส่งลุงหน่อยได้ไหมใกล้ๆ เออดีมาก เออเจอคนน่ารักน่ารักงี้ดีมันถึงจะดี ไปกลับปุ๊บกูต้องกลับมาแต่งตัวอีก แอลเอ็กมึงเหลี่ยมกูนะ โอ้โห แม่ง
ไม่เอาคันนี้ไม่เอาคันนี้ลงลงลง
อ๋อแปลว่ามีหลายคันนึกว่าแบบมี vision ว้ายถ้าเกิดมี vision นะอย่างให้แท็กเลยอ่ะขอเบอร์ไว้
แต่หนูปิง
เออ ไม่เป็นไรหรอกเอ้ย คือคนมันจะได้ตังค์เปล่าวะเนี่ยมันคนมันจะไม่ได้ตังค์เปล่าวะมันแบบเออปิงปิงเงี้ย เหมือนแบบเน็ตมันขัดลาบเปล่าวะ โอ้ยหนูเอ้ยแต่ละคันเนาะ
ดูปิง ขับไม่ไหวหรอกจังหวะนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกงั้นงั้นไม่ไปก็ได้
ต้องไปหรอกลุงอยู่นี่แหละ
อยู่นี่เหรอ
เอออยู่นี่แหละไม่ต้องไปหรอก
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะ
แต่ลุงหนูปิงอ่ะหนูจะไปนู่นอ่ะโต๊ะนู่นอ่ะ
เอาให้เลือกไปไม่ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปโต๊ะไง
ก็จะไปโต๊ะมันปิงเนี่ยหนูจะไปไหนได้ โอ้ย อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ลุงมันปิงโอ้โห ร้อยห้าเก้าแล้วลุง
อ้าว แล้วแล้วเข้าไหม
โอ้ยโอ้ย
เข้าไหมนี่
เข้าแล้ว
โอเค
ดีลุงใจดีแท้
โอ้ยก็เอ็งมีน้ำใจลุงก็อยากให้เงิน
โอ้ย
โอ้ตังค์กูเหลือหมื่นเดียว ไม่เป็นไร
หนูเอาไปเนี่ยลงทุนต่อ หนูเอาไปเนี่ยลงทุนต่อ
เดี๋ยวทุกคนงั้นวันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ทุกคนได้มาลุ้นหนุกลุ้นรับกันเนาะเออเขาก็มีน้ำใจกันทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่า แต่แม่งโคตรคุ้มเลยนะเว้ยไอไอไอ ไอที่ผมให้ ให้แท็กอ่ะเขาให้ผมพันเดียวผมให้แท็กเขาอ่ะคิดดูดิ โอ้แล้วแบบเขาไม่ใช่คนที่มีอยู่แล้วด้วยไงประเด็นนะผมก็อยากให้คนที่มันไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่ทุกคนเพราะว่าการให้ของเรามันจะไม่จบแค่นี้นะแต่ว่าของที่ผมใช้มันหาย ครับทุกคนตามนั้นรู้มือรู้อยู่สบู่ไทยนะครับใครที่อยากสนับสนุนไอชูก้าให้ได้ทำรายการดีๆอย่างนี้ก็ นะสามารถเจอกันในประเทศก็สามารถที่จะมา เอาเงินเอาอะไรมาให้ผมได้นะครับเพื่อที่จะให้ผมต่อยอดในการทำคอนเทนต์มาให้ทุกคนดูนะ เออ คือตอนนี้เอออย่างเดียวเลยงอม ให้แต่ละองค์ไปคือแต่ละองค์เขาก็มีอยู่แล้วไงประเด็นนะเอออยากให้คนที่เขาทำแบบ ประโยชน์อะไม่ทันแล้วไม่เป็นไรหรอก ให้ด้วยใจยังไงก็คุ้ม สำหรับวันนี้ see you again next time ครับทุกคน ทำสิ่งที่ดีอ่ะมันไม่ต้องกำหนดหรอกอืมรู้มือรู้อยู่สบู่จีน ผมขอเวลาไปแต่งตัวละ see you again next time ครับ